วันนี้เรามากินเจกันนะคะ
ใช่
มารับธรรมะและกินเจ ก็อนุโมทนาสาธุกับคนที่ทำอาหารให้เรากินนะคะ กินผักผลไม้เป็นเจนะคะ เจ
แคลวก
แคลวก อันนี้แม่นหยังยาย
แกงขี้เหล็กค่ะ
อันนี้แกงขี้เหล็กเจเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อันนี้เด้
ลาบ
ลาบเจ
ค่ะ อันนี้คือน้ำพริก
น้ำพริกเจนะคะ
ค่ะ
ไผได้กินก็ถือว่าบุญตามหาบัวนะคะเด้อ อันนี้หยังคะ
นี่แกงฟักทอง
แกงฟักทองเจนะคะเด้อ ข้าวเจนะคะเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะ ผู้หน้าหน้าตาเฮ็ดกับข้าวให้เฮากินเด้อค่ะ อันนี้ก็มารับธรรมะอยู่ที่บ้านนายอนะคะ อยู่บ้าน ชื่อหยังนั่นล่ะ <laughs> อยู่บ้านนายอนะคะ มาเด้อนะคะ มารับธรรมะกันนะคะ 22 23 นะคะ สวัสดีค่ะ